ใช้เข็ม 3/0 นะคะ หัวทอง แล้วก็ จะเป็นไหมเบบี้ซิลนะคะ ขนาด4พลาย แล้วก็มีเชือกรัดผมนะคะ อันนี้ก็คือของหนิงเนี่ย มีปัญหาว่าตัวนี้หลุดบ่อย ก็หนิงจะใช้ตัว ครีมนะคะ หนีบเขานิดนึงให้เขาแน่น หนีบเข้าไป ให้เขาแน่นนะคะ จะได้ใช้ได้นานๆนะคะ ใครไม่มีครีมก็ใช้ค้อนทุบเลยก็ได้ค่ะ ให้เขา บีบ หัวท้ายให้แน่น เวลาใช้จะได้ไม่หลุดนะคะ ตัวนี้ซื้อมาแล้วมีปัญหาว่ามันหลุดง่าย แล้วก็ของใครที่ซื้อที่เป็น แบบไม่มีตัวรอยต่อแบบนี้ที่จะเป็นเส้นเป็นวงอะไรอย่างนั้นก็ดีนะคะ เพราะว่าจะค่อนข้างทนแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องหัวหลุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะสำหรับแถวที่1นะคะ เราจะเกี่ยวใหม่นะคะ เราจะวางตัวนี้แนบ กับตัว เชือกรัดผมนะคะ พัน แล้วก็เกี่ยวมา แล้วก็ รวบนะคะ ก็จะเป็นคอทอนะคะ ก็จะถักคอทอให้รอบ นี่เราดึงแน่นนิดนึง ให้รอบตัวเชือกนี้เลยนะคะ หนิงก็จะถือโอกาสเก็บปลายเชือก ตรงนี้ไปด้วย ตรงที่เป็นเชือก ตรงที่เป็นเหล็กนี้อาจจะถักยากนิดนึง แต่ว่า ก็ค่อยๆถักไปนะคะ ที่เก็บเชือกแบบนี้เพราะว่ามันจะได้แข็งแรงด้วยแล้วเราไม่ต้อง มาตามเก็บหลังจากถักเสร็จ เพราะตอนนั้นมันจะเก็บยากด้วยอะค่ะ ก็ถักให้ค่อนข้างแน่นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เห็นตัวเชือกรัดผมสีดำ แต่ถ้าใครที่ ไม่ถนัดก็เห็นได้นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ลองถักใช้เองก่อน ถักใช้เองสวยๆ แล้วก็อีกหน่อยก็ซื้อมาถักขายเลยนะคะ ลงทุนน้อยด้วย ก็แหล่งวัสดุนะคะ อันนี้หนิง พอดีหนิงไม่ได้ไปสำเพ็งแล้ว วันนั้นจะซื้อ ยางรัดผม ก็เลยเข้าร้านที่มีพวกขายทุกอย่าง 60 บาทอะค่ะ ซื้อมา1พวงก็ได้เยอะมา ก็เลย เอามาถักดูนะคะ จะได้ไม่น่าเบื่อด้วยถักหลายๆสีไปเลย สำหรับที่รัดผมเนี่ยหนิงทำหลายแบบเลยนะคะ วิดีโอก็เพื่อนๆก็คอยติดตามดูด้วยนะคะ เผื่อว่าแบบไหนถูกใจหรือว่าแบบไหนดูแล้วน่าถักถนัดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองเอาไปถักกันได้นะคะ ค่อยๆถักนะคะ เดี๋ยวถักแถวที่1เสร็จแล้วเรามาดูวิธีขึ้นแถวที่2กันนะคะ เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา รอหอบน คอทอตัวแรกนะคะ รอหอไปเลย เสร็จแล้ว หนิงก็จะถักโซ่3นะคะ เพื่อขึ้นต้นแถวที่2 1 2 3 แล้วก็ ถักพอ1คอนะคะ5หลักนะคะ ลงในช่องเดียวกันนี้นะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ ก็ตัวพอ1คอตรงนี้5หลักนะคะ รวมโซ่เนี่ยก็เป็น6หลัก โซ่3เนี่ยคือตัวแทนของพอ1คอ1หลักด้วยนะคะ เสร็จแล้ว เราจะเว้น4หลักนะคะ เว้นข้างล่าง4หลัก 1 2 3 4 เราก็จะไปถักหลักที่5นะคะ ก็พอ1คอ6ครั้งลงใน หลักเดียวกันนะคะ 3 4 5 6นะคะ ลงใน ช่องเดียวกันเลย ทีนี้อันถัดไปเราก็จะเว้น4หลักนะคะ 1 2 3 4 หลักที่5 เราก็จะถักพอ1คอ6ครั้ง ลงใน หลักเดียวกันนี้นะคะ เราก็จะทำไปจนรอบเลยนะคะ อันนี้นะคะเทคนิคในการถักแถวที่1นะคะ เพื่อให้ลง5หลักแบบนี้ ก็นับไปด้วยนะคะ นับให้มัน ใช้5หารลงตัวนะคะ เพื่อที่เราจะได้เว้น4หลักแล้วก็หลักที่5มันจะได้หลักตรงนี้นะคะ มันจะได้ถักพอดีกัน แต่ว่าถ้าคนไหนไม่สะดวกที่จะ นับก็ไม่เป็นไร เพราะไอ้หลักที่เหลือเนี่ย เราก็ถือว่าเราข้ามไปก็ได้ แต่ว่าถ้ากันพลาดนะคะ ก็นับไปด้วย ให้5มันหารลงตัวนะคะ ก็จะได้ถักแบบเนี้ยลงพอดีเลยนะคะ ลงพอดีหลัก จะได้ไม่มีหลักเหลือ เดี๋ยวแถวที่2นะคะ เราก็จะถักแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ นะคะ เว้น4หลัก หลักที่5 ถักพอ1คอ6ครั้งนะคะ ลงในช่องเดียวกัน นะคะ เดี๋ยวพอถักเสร็จแล้วเรามาดูวิธีการขึ้นแถวที่3กันนะคะ พอหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะรอหอลงบนโซ่ที่3ที่เราเริ่มต้นแถวไว้นะคะ รอหอจบงานไป แล้วก็ขึ้นแถวที่3นะคะ ก็คือจะถักโซ่3แล้วก็ พอ1คอนะคะ ลงในทุกหลักเลยนะคะ ก็คือพอ1คอไปอีก5หลักนะคะ 1 2 3 4 5หลักนะคะ พอจบแล้วหนิงก็จะถักโซ่3แล้วก็มาคอทอตรงช่องโซ่ตรงนี้นะคะ ช่องระหว่าง ชุดเขานี่ แล้วก็โซ่3แล้วก็ชุดเนี้ยก็คือถักพอ1คอไป6หลักนะคะ ก็คือถักไปหลักต่อหลักที่เขามีเลย 1 2 3 4 5 6 นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3คอทอนะคะ ลงในช่องนี้ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แถวที่3 ก็พยายามถักให้สบายมือนะคะ ไม่ต้องถักแน่นเกินไป เพราะว่าเขาจะได้พลิ้วๆเป็นลอนด้วยนะคะ ก็สามารถใช้ เป็นไหมพรมก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเบบี้ซิลค์ เป็นไหมพรม ไหมซัมเมอร์ หรือว่าไหมอะไรก็ได้ที่มีอยู่ที่บ้านหรือว่าหาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ส่วนเข็มเนี่ยก็ใช้ถ้ามีเข็มเงิน เบอร์ใหญ่เบอร์2อย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ อย่างพวกเข็มทองเนี่ยก็มี มือใหม่บางคนก็ถามว่าเข็มทองคืออะไร ก็เขาก็จะเป็นง่ายๆเลยคือเขาก็จะเป็นสีทองนะคะ ของทิวลิปเนี่ยหัวเข็มมันจะมี2ฝั่งนี้ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ ก็จะมี2ฝั่งให้เราเลือกใช้ ปกติแล้ว งานที่หนิงใช้อ่ะ หนิงก็จะใช้ตั้งแต่ 3.0 ถึง 7.0 3/0 นะคะ ไม่ใช่จุด 3/0 ถึง 7/0 นะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะถักอะไร ทีนี้ ก็เวลาซื้อไอตัว 3/0 เนี่ย เขาจะมาคู่กับ 4/0 5/0 ก็จะมาคู่กับ 7/0 ก็ซื้อ2ตัวนี้ไว้ ก็จะถักได้สารพัดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องไหมอะค่ะ ของหนิง ที่หนิงขายอยู่เนี่ยก็จะเป็นเพราะว่าหนิงซื้อมาถักงานแล้วหนิงจะซื้อมาม้วนใหญ่มาก ก็เลยเอามาแบ่งขายด้วย เพราะฉะนั้นสีก็จะไม่เยอะ เพื่อนๆก็สามารถซื้อตามร้านที่เขาขายได้เลยนะคะ แล้วก็ มีคนถามว่าไหมซัมเมอร์เบอร์ 16 ถักอะไรได้บ้าง ก็ถักได้สารพัดเหมือนกัน แต่ว่าอย่างซัมเมอร์เบอร์ 16 เนี่ยเส้นเขาจะเล็กมาก บางคนที่เป็นมือใหม่อาจจะไม่ถนัดนะคะ ก็ จะเอาเขามาประกบกันเป็น2เส้น 3เส้น 4เส้น แล้วก็ถักก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ อย่างคนที่เป็นมือใหม่ก็หนิงอยากให้ลองถักงานชิ้นเล็กๆ หรือว่า คนที่ไม่เคยถักมาก่อนเลยเนี่ย ก็หัดถักพอ1คอ พอคอ หรือพอ2คออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อยากให้ถักเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม เล็กๆ ประมาณที่รองแก้วนะคะ คือมันจะสวยไม่สวยไม่เป็นไร พอถักแล้วเราก็จะได้งานมา1ชิ้น เอามาทำเป็นที่รองแก้วได้ แล้วก็เป็น ของที่ระลึกเวลาที่เราถักเก่งขึ้นมาแล้วเรา กลับไปมองว่า แรกๆเราเริ่มมาเนี่ยมันค่อนข้างขี้เหร่แต่ว่าเราฝีมือเราก็พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้มีกำลังใจนะคะ เพราะว่าหนิงก็เริ่มจากของชิ้นเล็กๆพวกนี้เหมือนกัน ตอนถักใหม่ๆนี่ก็ เห็นแล้วก็ปวดใจเหมือนกัน ก็ตอนถักชิ้นแรกเลยที่ถักก็เป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะคะ อันเล็กนิดเดียวเท่าฝ่ามือเลย ก็พยายามฝึกบ่อยๆนะคะ คนที่เพิ่งหัดก็ใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนว่าทำไม ถักไอ้นู่นไม่ได้ ถักไอ้นี่ไม่ได้นะคะ ก็อยากให้ลอง ฝึกมือไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆหัดดูแพทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของหนิงหนิงก็จะพยายามพูดตัวย่อที่ เวลาเราไปซื้อหนังสือมาเขาจะเขียนใช่ไหมคะว่าพอหนึ่งคอรอหออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ อันเนี้ยมันจะเป็นตัวย่อที่ทั่วๆไปเขาใช้กัน เวลาเราซื้อหนังสือมาเราจะได้อ่านแพทได้นะคะ อย่างผังภาพก็เหมือนกันนะคะ ก็คือเขาก็จะบอกว่าตัว X คืออะไร ตัว T คืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่า อ๋อ เวลาหนิงพูด ไอ้ตัวนี้คือตัวนี้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาเราถักเราจะได้แบบ ค่อยๆถักไปนะคะ ก็จะเริ่มค่อยๆหัดอ่านแพทไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนว่าจะต้องถักไอ้นู่นได้ไอ้นี่ได้นะคะ ค่อยๆทำไป เพราะว่าหนิงกว่าจะอย่างนี้หนิงถักมาตั้งแต่ อยู่ป.4 ก็ 20 กว่าปีแล้วอะค่ะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วย จบแถวที่3นะคะ ด้วยการรอหอตรงโซ่3ที่เราเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วขึ้นแถวที่4นะคะ ด้วยการถักโซ่3แล้วหนิงก็จะคอทอนะคะ ลงในหลักถัดไปนะคะ เราก็ถักโซ่3คอทอในหลักถัดไป เราก็จะถักแบบนี้ใน ทุกๆหลักนะคะ ของตัวช่วงลาย ตรงนี้นะคะ โซ่3คอทอในหลักถัดไป แล้วก็โซ่3คอทอในหลักถัดไปนะคะ นี่ก็โซ่3แล้วก็จะถักพอ1คอนะคะ พัน1ครั้ง แล้วก็เราก็จะจิ้มลงไปที่คอทอในแถวที่3นะคะ ด้านล่างนี้ เกี่ยวไหมขึ้นมา ถักสบายมือนะคะ ไม่ต้องถักแน่นเกินไป แล้วก็โซ่3อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็จะมารอหอบนหัวของพอ1คอตรงนี้นะคะ รอหอเลยลอดห่วง โซ่3แล้วก็มา คอทอนะคะ ลงบนช่วงลายถัดไปเลย แล้วก็โซ่3คอทอนะคะ โซ่3คอทอ โซ่3คอทอนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบทุกหลัก ของ ช่วงลายนะคะ พอมาถึงตรงนี้ ที่ระหว่างตรงกลางระหว่างช่วงลาย2อันนี้ ก็ โซ่3พอ1คอคือพัน1ครั้ง จิ้มลงบนคอทอของแถวที่3ตรงนี้นะคะ รวบทีละ2แล้วก็โซ่3รอหอนะคะ จะ อย่างนี้เลยนะคะ รอหอไป แล้วก็โซ่3ก็คอทอนะคะ ทำไปจนครบรอบแถวนะคะ ก็งานจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูตอนถักเสร็จแล้วกันนะคะว่าแถวที่4ถักแล้วจะจบแบบไหน เขาจะมีความพลิ้วอยู่นิดๆนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ลูกปัดมาเย็บ ติด ตกแต่งได้ หรือว่าใครจะทำเป็นปอมๆลูกเล็กๆมาตกแต่งก็ได้นะคะ มามัดติดเลย หรือว่าเย็บติดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาถักให้จบแถวกันนะคะ แถวที่4โซ่3นะคะ แล้วก็ มารอหอตรง หัวของพอ1คอนะคะ แล้วก็ โซ่3อีกครั้งหนึ่ง นี้เราก็จะจบงานนะคะ โดยการที่เราจะ รอหอตรงคอทอ ตรงนี้นะคะ ที่เราเริ่มต้นไว้ อาจจะแน่นนิดนึงก็ นี่นะคะ แล้วก็ล็อกไหม1ที แล้วก็เดี๋ยวก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีความพลิ้วของเขานะคะ ลักษณะงานที่ได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆทำแล้วก็เก็บไหม ที่เราตัดให้เรียบร้อยนะคะ